พูดเลย
พี่บ่าวเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้นอนเลยพี่
เฮ้ยพี่ผมขอโทษเมื่อวานผมกลับไปก่อนนะ
กลับไปไหนไปเลี้ยงแมวเหรอ
ขอโทษก่อนกลับไปแป๊บนึงห้านาทีพี่ซีเสร็จแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วประชุมเสร็จแล้ว
โอโอโอเคเออ
ทำไงดีวะ
ประชุม
มันผ่านแล้วแต่เราแค่เรียนรู้ดีกว่าว่าคนเขียนสคริปต์มันอาจจะดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ใช่ใช่พูดไม่เราอาจจะต้องออกไปถ่าย
มันไม่ได้
มันจริงๆมันจะได้แบบเออออกมาชัดเจน
ขอโทษที่ให้รอน้องๆ ceemeagain มามาเรามาเริ่มกันเลย คือเข้าเรื่องนะพี่เข้าเรื่องพี่ว่าคลิปเมื่อวานมันไม่ค่อยดี พี่ว่ามันมีอะไรที่เรายังแบบสามารถทำเพื่อเข้าถึงคนดูได้มากขึ้นกว่านี้มาช่วยกันวิเคราะห์ดีกว่านะว่าเราแบบจะทำยังไงกันดี
เอ่อหนูว่าเพราะว่าเรารีวิวสั้นไปไหมคะเราอาจจะต้องลงรายละเอียดให้เยอะกว่านี้ค่ะคนดูอาจจะชอบอะไรที่แบบเป็นละเอียดละเอียด
หนูว่ามันป๊อปได้กว่านี้ค่ะอาจจะต้องเพิ่มเรื่องกล้องเพราะสาวๆสมัยเนี้ยชอบถ่ายรูป
เอ้ยแต่ผมว่าเนี่ยพี่เราอะถ่ายมันไม่สวยเว้ย
แล้วใครเป็นคนถ่าย
อืม
เอ้า
เชี่ยเลย
คือจริงๆอะครับ เราช่องเราก็ลงช้ากันด้วยครับ คือสปินเทนเขาลงกันไปตั้งนานแล้วอะครับ
ก็จริงพี่อย่าง iMood เขาก็ลงไปแล้วประมาณสิบชั่วโมงอะเราถึงได้ลง
ไอมูดเนี่ยนะ
ใช่ ส่วนเรื่องคอมเมนต์อะเขาพูดถึงเรื่องแบบแบตเตอรี่ ซึ่งเราก็ไม่ได้พูดถึง
เขียนครบแต่ต้องเข้าใจว่าเวลา
อยากดูรายละเอียด
นิดนึงแล้วอีกอย่าง
บางเรื่องบางอย่าง
จริงเท่าวันนั้นกูวิ่งเนี่ย
ขอร้องมากแต่เข้าใจคือแบบนี่นี่ก็พยายามที่สุดแล้วจริงๆพี่
เราก็อย่าไปโทษเขา
มันก็มันก็เทียบกันได้เอาดีๆดิ
เราน่าจะต้อง
อ่ะทุกคนหยุดหยุดหยุดไม่มีใครรู้จริงๆเลยใช่ป่ะว่าคนดูอยากได้อะไรอ่ะ
เออขอเสนอนิดนึงได้ไหมคะคือจริงๆแล้วว่าเรื่องของราคาค่อนข้างสำคัญมากพี่
ใช่ครับชาวเน็ตของช่องเราหลายๆคนเนี่ยเขาก็คอมเมนต์นะพี่บอกว่าราคาและโปรโมชั่นน่ะน่าจะขยี้ได้อีกนะครับ
ฮัลโหล ต้องบอกว่าวันนี้ Good Morning นะคะ ชาวไทยทุกคนนะคะตื่นแต่เช้าค่ะ เพื่อมารับเครื่อง iPhone สิบห้า และตอนนี้ซีอยู่ในงาน Exclusive Live Pick Up Event นะคะ ที่ True Dtac ไฟว์ จี Thailand First iPhone fifteen with Groundbreaking Network ค่ะ เป็นการร่วมมือกันของ True Dtac ห้า จี นะคะ ที่จะมาเขย่าวงการนะในการที่เรามี Infrastructure ในประเทศไทยที่ดีในการใช้ ห้า จี แล้ว อุปกรณ์ต้องมาต้องถึงค่ะ ในครั้งนี้นะ เรามาดูแล้วมาสำรวจกันจริง ๆ ก่อนว่าคนไทยเนี่ยเขาใส่ใจเรื่องของอะไรเป็นที่ตั้งและเลือกสีอะไรอ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันให้ครบเลยค่ะ แต่ว่าช็อปสาขานี้เนี่ยไม่ได้มานานแล้วนะ คือของเต็มเลย vending เพียบแล้วนี่ใส่ใจมีการแบบบริการฆ่าเชื้อมือถือ คืออุปกรณ์ของเล่นเพียบเลยค่ะ จากคนที่ตื่นเต้นนะคะมารับเครื่องพร้อมกันตอนช่วง แปด โมงเช้านะคะ ตอนนี้เรื่อยมาจนเกือบ สิบ โมงนะ พอห้างเปิดปั๊บเนี่ยคือทุกคนก็ยังคงหลั่งไหลกันเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็เมื่อกี้ได้เห็นนะผ่านการถ่ายทอด สี่ ภาคนะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้นะคะ บรรยากาศครึกครื้นมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ละพิกัดในการรับเนี่ยดูมีความตื่นเต้นในการที่จะได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ เพื่อไปเปิดอีกหนึ่งทศวรรษของตัวเองนะคะ ในการใช้งานมือถือที่เต็มประสิทธิภาพ เอาเป็นว่าก็พร้อมไปสัมผัสประสบการณ์ที่เร็วแรงบนเครือข่ายอัจฉริยะ True Dtac ห้า จี ค่ะ เร็วกว่าแรงกว่าทั่วประเทศไทยค่ะ
เอ่อมาจัด iPhone สิบห้า Pro Max ครับ สี Blue Titanium ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับผม เริ่มต้น เบาครับ เบาอย่าง แปลกใจว่าว่าไม่คิดว่ามันจะเบาตัวจอเนี่ยค่อนข้างแปลกใหม่ดีที่ที่มันมันไม่เหมือนรุ่นที่แล้วที่มันมันค่อนข้าง blend ลงไปกับตัวเครื่องครับผมเอ่ออันดับแรกผมเป็นลูกค้า True ครับเป็นลูกค้า True มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็โปรโมชั่นที่น่าสนใจรวมถึงตัวโปรโมชั่นที่ผมใช้เองเนี่ยก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือสามารถใช้ ห้าจี ได้ Unlimited เลย
วันนี้ซื้อเป็นไทเทเนียมค่ะ แล้วก็ความจุที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกสัมผัสเครื่องเลยหนึ่งต่างและขอบจออะไรก็เหมือนไม่มีจุดสะดุดแล้ว แล้วก็น้ำหนักเบาลง อันนี้ชัด จริง ๆ เราเป็นลูกค้า True อะค่ะ เราเป็นลูกค้า True Black Card อยู่แล้ว แล้วก็ด้วยโปรโมชั่นของ True ด้วยอะค่ะ เราคุ้มค่า เป็นโปรโมชั่นเก่าแลกใหม่นะคะ รุ่นเก่าเป็น สิบสี่ เอามาแลกเป็น สิบห้า Pro Max ค่ะ
เออวันนี้มาซื้อตัว iPhone สิบห้า Pro สี Titanium Black ครับ แล้วความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก เพราะว่าผมใช้ตัว iPhone เอ็กซ์ อาร์ มานะครับก็จากที่ผมจับก็คือมีความเบา อันเนี้ยผมลองจับแล้วรู้สึกว่ามีความเบา ก็ที่ผมเลือกซื้อกับ True ก็เพราะว่าผมมาเป็นลูกค้าของ True มาน่าจะเกิน สิบ ปีแล้ว ก็มีส่วนของตัวโปรโมชั่นที่เป็นตัวลดราคาอะแดปเตอร์ด้วย
วันนี้มาซื้อ iPhone สิบห้า Pro Max ค่ะ สีขาว สองห้าหก ต่างจากรุ่นเดิมตรงที่ข้างหลังอะค่ะ มันแบบมันลื่นมากเลยอะชอบ texture มันดี แล้วก็มันเป็นไทเทเนียม ก็คือใช้เป็นรุ่นเก่ามาแลกเครื่องใหม่ iPhone สิบสี่ มาแลก iPhone สิบห้า
มาเจอคนดังคนโปรดของพี่
ว้าว ยินดีค่ะพี่ซีสวัสดีเป็นเกียรติมาก
วันนี้มาเป็นเซเลบ
ได้ค่ะ
แต่ว่าเลือกสีอะไรคะพูดมา
เป็นสีที่คนเขาแบบ
สียอดฮิตเหรอสียอดฮิต
สีแบบจับจอง เพราะคนที่มีคือผู้ชนะนะคะ
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะ natural
เออชอบความเป็นผู้ชนะ
natural titanium ค่ะ
อ่าโอเค
สีนี้เลย
นี่คือโดนใจด้วยฟังก์ชันอะไร
เอาจริงๆ หนูอะด้วยความเป็นไทเทเนียมใช่ไหมมันก็จะมีความแบบดูพรีเมียมขึ้นมาพอจับแล้วเฮ้ย
อืม
เราจะไว้เป็นที่ทับกระดาษไม่ได้
อืม
เราต้องเอาไว้โชว์อย่างเดียว
<laughs>
เอาไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ อย่างนั้นนะ
หลอกเล่นด้วยชิปด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ซีอธิบายได้
ก็ค่ะ
ตามตามที่ดูไป
ค่ะอ่า
ก็ไปดูย้อนๆไป พอเชื่อว่า
กดลิงก์กดลิงก์ย้อนหลังได้
กดลิงก์ย้อนหลังได้นะคะ ชอบมาก
ชอบตรงช่วยโฆษณาลิงก์ของฉันด้วยจ้ะเออ
จริงจริงค่ะ
แล้ววันนี้มาร่วมงานรู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อ ตอนนี้ก็
คนแน่นไหมคนแน่น
คนแน่น เอาห้างมันยังไม่เปิดค่ะ แฟนคลับก็เลยเข้ามาไม่ได้
อ๋อถ่ายอยู่หน้าห้าง
ใช่แต่ว่าอ่าแฟนคลับก็ติดตามดูในไลฟ์ก็ขอบคุณแฟนๆอ่าทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้มีมีออนกับเซนค่ะที่มา
อืม
มางานเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูปคู่ด้วย iPhone สิบห้า
ได้
Pro สักนิดนึงอะนะคะ เพื่อเป็นการเจิมเครื่องของพี่
ได้เลยค่ะ เจิมเครื่องเลยเหรอค่ะ
เจิมเครื่อง
ได้
ได้เรียบร้อยแล้วนะคะแหมเช็คเครื่องเรียบร้อยตามกระบวนการตามมาตรฐานของการรับเครื่องเลยนะ คือสวยทั้งสองสีค่ะ แล้วก็สียอดฮิตก็อย่างที่สีคาดนะคะ คือ Natural Titanium นี่บางคนกดไม่ทันก็ไม่เป็นไรใช้สีอื่นได้ เพราะยังไงก็ใส่เคสอืมเอาละเมื่อกี้เห็นผู้บริหารคนสัมภาษณ์เต็มเลย อยากไปคุยเหมือนกันว่าโปรโมชั่นเนี่ยมายังไง กำไรใช่ไหมที่คิดโปรโมชั่นออกมาอยากอยากรู้หลายเรื่องเลยค่ะเขาว่างแล้วรีบไปคุยกันไป ระหว่างรอคิวสัมภาษณ์ผู้บริหารซีก็ทำการแกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะคะบรรยากาศรอบนี้ในการมาเปิดตัวรับ
ครับ
iPhone ในห้างก่อนห้างเปิดอีก เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าที่เรารู้กันมันไม่ใช่แค่แบบเราในประเทศไทยแล้วมาถึงจุดที่เราเปิดตัวพร้อมกัน tier แรกทั่วโลกเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในภาพรวมของเราเราต้องภูมิใจในประเทศเราก่อนอย่างแรก
tier แรก อืม เนาะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับวันนี้เราจัดการเปิดไลฟ์พร้อมกันทั้งหมดหลายที่มากทั่วประเทศนะครับทั้งขอนแก่นเอาเป็นว่าเหนือกลางอีสานใต้มีหมดจุดประสงค์หลักคืออยากให้ลูกค้าเราไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจะ
ค่ะ ค่ะ
True หรือจะ Dtac อ่ะไม่ใช่ว่าเราดูแลแค่คนกรุงเทพอันนี้คือจุดสำคัญผมว่าเราอยากจะบอกให้รู้ว่าเอ้ยทุกพวกคุณเป็นลูกค้าเราดูแลทุกคนหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่ทำไมวันนี้เรามีไลฟ์จากที่ต่างๆในประเทศไทยครับ
น่า อ่า ค่ะ ดีมาก เห็นบรรยากาศ โอ้โฮ ตื่นเช้ากันมาแบบรับแล้วทุกคนหน้าเต็มนะ พร้อมถ่ายรูปด้วยนะคะ แต่การรวมกันของ True กับ Dtac วันนี้เลือกใส่สีลำบากใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะเอ๊ะฟ้าหรือครึ่งฟ้าครึ่งแดงนะคะ
<laughs>
กำลังพยายามปรับตัวอ่ะแดงมาก่อนเลย วันนี้พอรวมตัวกันแล้วเป็น True Dtac กับเครือข่าย ห้าจี อัจฉริยะจะอยากรู้ว่าโปรโมชั่นหรือความพิเศษที่คนจะได้รับจากการเปิดตัวปังๆของ iPhone รอบนี้มันคืออะไรคะ
ครับ อืม ถ้าเป็นลูกค้า True หรือ Dtac ใช้ iPhone สิบสี่ อยู่นะครับ เดินไปร้าน True หรือ Dtac ตอนนี้เนี่ย
อืม
แล้วลืมมากระเป๋าตังค์ไปเนี่ยแลกเครื่อง iPhone สิบห้า ได้เลย
แลกเลย
ศูนย์บาทครับ เพราะฉะนั้นอันนี้กล้าพูดเมืองไทยนี่จะจะผ่อนจะใช้บัตรคะแนนสะสมอะไรเต็มไปหมดมีเยอะแยะ
เนี่ย
เพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าถ้าเอาตัวที่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราให้ลูกค้ารู้สึกเห็นแล้วจังๆนะ walk out จากร้านเดินออกจากร้านศูนย์บาทเลยอันนี้ แล้วก็ซื้อของเราเนี่ยก็จะมีส่วนลดเพราะทุกคนสมัยนี้ซื้อปุ๊บจะไม่มีตัว adapter charger ถูกไหมเราให้ส่วนลดเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ไปซื้อหัวชาร์จได้
ครับ ใช่ซึ่งธรรมดามันไม่ได้ลดอยู่แล้ว
ในกรณีที่ ด้วยความกล่องไม่แถมนะทุกคน คือมีแค่สายนะคะ แล้วก็ที่จิ้มซิมนะคะเออ
ใช่ คือมีอีกหลายอย่างเลยครับ มีทั้งไอตัวประกันที่ใส่กับเครื่องที่เราให้มีมีตรงนี้เสริมเข้าไปหลาย ๆ อย่างเลยครับ
จัดการได้หมดเลยโปรโมชั่นนี่คือคิดแล้วเข้าถึง
ใช่เลยครับ โอเค สินค้ามาใหม่ ทุกคนก็
อยากได้
ถึงเราจะขายยังไงก็ตามเนี่ย ตอนจบอะผมว่าลูกค้าเป็นคนตัดสินใจอยู่ดี บวกกับสิ่งที่เราคิดโปรโมชั่นทุก
อืม
ๆ อย่างไว้ให้ แล้วพอลูกค้าดูแล้วเขามีสิทธิ์ในการเลือกมี choice ไม่ว่าถ้าอยากจ่ายสดจ่ายใครอยากเต็มจ่ายเต็มจ่ายใครอยากใช้บัตรเครดิตจะใช้ ล่าสุดที่เรามีอีกอันก็คือ Pay Next Extra
Pay Next Extra
ก็พูดง่ายๆว่าลูกค้ากด Advance เงินไปใช้ แล้วก็รับส่วนลดเพิ่มมาอีก
คนที่กดไม่ทันล็อตนี้ของหมดจริงๆ ได้ยินว่าหมดแบบ
โอเค
นาทีเดียวรึบหาย เขาจะมารับ iPhone สิบห้า ล็อตถัดไปเร็วๆนี้ได้เมื่อไหร่
เราใส่สต็อกของเพิ่มเข้าไปช็อป
เพิ่มแล้ว
เรียบร้อยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าคนที่หนึ่งอาจจะไม่เป็นไม่ชำนาญเทคโนโลยีสองคือกดไม่ทันเพื่อนๆนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ห้างเปิดนะครับ ไปได้เลยสาขา
เดินมา walk in ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังมีทุกรุ่นให้นะครับ
จัดเต็มนะ เพราะว่าการแบบอัดสต็อกหลังบ้านเข้ามานะคะ ก็ใช้การลงทุนใช้ความพร้อมค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีที่แล้วจะคนบ่นอยู่ว่ากว่าจะเติมสต็อกได้ผ่านไปเกือบเกือบอีกอาทิตย์หนึ่ง แต่ครั้งนี้พร้อมใช้งาน เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณพี่มากๆ
ครับ
หวังว่าจะเห็นการตลาดดีๆจาก True Dtac ที่ร่วมมือกันให้คนไทยแบบได้สิทธิพิเศษแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
เยี่ยมเลยค่ะ อย่างที่ผู้บริหารบอกมานะคะว่าในส่วนของราคาและก็โปรโมชั่น iPhone สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยเริ่มต้น ศูนย์ บาทค่ะ เมื่อนำ iPhone สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกสภาพเกรด A มาแลกซื้อเหมือนกันในการสมัครแพ็กเกจรายเดือน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไป ก็สัญญาเช่นกัน สิบแปด เดือนค่ะ iPhone รุ่น สิบห้า Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะ เริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย บาทเองค่ะ เมื่อนำ iPhone สิบสี่ Pro หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกสภาพเกรด A มาแลกซื้อไปเลย พร้อมสมัครแพ็กเกจรายเดือน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไป แต่มีสัญญา สิบแปด เดือนนะ สิทธิพิเศษที่บอกเนี่ยก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ ก็ช้าอดหมดนะ คอนเทนต์ก็อย่างดูฟรี True Premier League ตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ผ่านแอป True ไอ ดี ค่ะ ซึ่งมูลค่าเนี่ยก็คือเป็นแพ็กเกจ สามพันสองร้อย บาท เมื่อลูกค้า True สมัครแพ็กเกจ ห้าจี Together Plus หรือสำหรับลูกค้า Dtac ที่สมัครแพ็กเกจ ห้าจี Better Plus ตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป ส่วนลดค่าเครื่องรับเพิ่มได้อีก ห้าร้อย บาท เมื่อผ่อนชำระผ่าน PayNext Extra ซึ่งผ่อนสบายสูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือนกันไปเลย ส่วนการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีนะคะ สูงสุด สามสิบหก เดือน รับเครดิตเงินคืนกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการค่ะ เป็น iPhone สิบห้า นะคะ ที่เป็นครั้งแรกที่ True Dtac จับมือกันแล้วก็จัดงานเปิดตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้ามาจนถึง สิบโมงนี่สิยืนอยู่ตรงนี้นะ งานจบไปแล้วนะคะ แต่ว่าคนที่แบบรับเครื่องเนี่ยก็ยินดีปรีดาค่ะ ได้เครื่องใหม่สบายใจกันไปนะคะ แล้วก็เอาไปใช้หาเงินหาทอง เพราะว่ายุคนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือเป็นเหมือนอวัยวะที่แบบเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันในการที่จะช่วยเรานะคะ คิดช่วยเราหาข้อมูล ช่วยเราทำช่วยเราเก็บความคิดต่างๆของเรา แล้วก็ไปทำงานต่อแล้วก็ส่งต่อการสื่อสารของเราบน Smart Network ที่ใช้ได้ทั่วประเทศไทยค่ะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกๆคนถ้ามีโทรศัพท์มือถือแล้วใช้ให้ดีใช้ให้คุ้มกันด้วย ใช้ให้เข้าใจทุกๆฟังก์ชันทุกๆฟีเจอร์ ก็ไปติดตามกันผ่านช่องทางของซีบนโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกๆช่องทางที่มาให้ความรู้นะ ให้แบบแนวทางใหม่ๆ กับคนในการที่จะใช้อุปกรณ์ของคุณเครื่องใหม่ๆ ให้คุ้มค่านะคะ ใครที่มีคอมเมนต์อะไรอย่าลืมกด subscribe กันไว้แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้รู้ทุกคลิปวิดีโอที่ซีเปิดตัวใหม่นะ แล้วไว้เจอกันนะคะ